สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 15 ค่ะ วันหยุด Songkran ของเราใกล้จะหมดไปแล้วนะคะ พรุ่งนี้บางคนก็คงต้องกลับมาทำงานเหมือนเดิม โอเคสำหรับวันนี้ค่ะ วันนี้เป็นฉากที่แปลกใหม่ออกมาถ่ายหน้าห้องค่ะ ข้างหลังเป็นสีส้มสวยสดใสตัดกับเสื้อของเราที่เป็นสีเขียว ดูสดใสดีใช่ปะโอเคค่ะ วันนี้จุ๊บจะมาเปิดถุงช็อปค่ะ หลังจากไม่ได้ทำวิดีโอเปิดถุงช็อปไปนานเราก็เลยจะมาเปิดถุงช็อปให้ดูกัน ก็คืออันนี้ซื้อมาไม่ได้ซื้อวันเดียวค่ะ ซื้อหลายวันแล้วก็รวบรวมกันมา แต่ว่าบางอันใช้ไปแล้วบางอันยังไม่ได้ใช้ก็เลยเอามาแกะให้ดูว่า ไปซื้ออะไรมาบ้างในประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นี้ค่ะ เริ่มที่ผลิตภัณฑ์ beauty ก่อนเลย จุ๊บไปได้อายไลเนอร์ตัวใหม่เข้ามาค่ะ ตัวนี้เป็นอายไลเนอร์ชื่อว่า Kiss Me Heroine Make Smooth Liquid Liner ค่ะ ก็คือตัวนี้เป็นสี Jet Black ก็คือสีดำสนิทเลยค่ะ จริงๆแล้วตัวนี้จิ๊บใช้อยู่ค่ะ หัวเขาจะเล็ก เท่ากับ Maybelline ประมาณ Maybelline Hyper Sharp เลย แต่ว่า ตัว Maybelline Hyper Sharp เนี่ยจุ๊บใช้มาประมาณ4แท่งแล้ว จุ๊บรู้สึกว่ามันแบบบางอันก็ออกเยิ้มเลอะมือเลยนะ บางอันก็ไม่ยอมออก แต่ว่าพูดถึงความติดทนหรือแพนด้ามันก็โอเคไง แต่ว่าจุ๊บรู้สึกว่าคุณภาพมันแบบก็ตามราคาออกบ้างไม่ออกบ้างอะไรเงี้ย บางทีก็รำคาญก็เลยเปลี่ยนมาใช้ลองเปลี่ยนมาใช้ยี่ห้อนี้ดูซึ่งจิ๊บใช้อยู่แล้วคิดว่ามัน work มากเนี่ยค่ะ อันนี้ซื้อได้ในราคา 408 บาท อันนี้ซื้อที่ซาซ่าค่ะ ที่ร้านซาซ่าที่วิลล่าที่อารีก็คือซื้อมาลองดูไอตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นเขาคุณภาพดีอยู่แล้วค่ะ สีดำสนิทแล้วก็เส้นคมชัดหัวเล็กไม่แพนด้าเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ติดทนนานนี้มาก เพราะว่าจิ๊บใช้อยู่ confirm ได้ เราก็เลยลองเปลี่ยนมาใช้ยี่ห้อนี้ดู ซึ่งมันจะ แพงกว่า Maybelline นิดนึง แต่ว่าเห็นจิ๊บบอกว่ามันอยู่ได้เป็นแบบเดือนเดือนกว่าอะไรเงี้ย Maybelline จุ๊บว่ามันแห้งเร็วอะอะไรเงี้ยก็ลองเปลี่ยนมาใช้ดูก็เลยเอามาอวดให้ดูตัวนี้ค่ะ ตัวต่อไปนะคะตัวต่อไปก็คือตัวนี้ค่ะเป็น Majolica Majorca Lash King ค่ะ อันนี้ตัวเดิมค่ะ ตัวลูกรัก แต่พอดีวันนั้นไปเดินที่มาบุญครองแล้ววัตสันที่มาบุญครองมันลดค่ะ จาก 490 ลดเหลือ 400 โอ้ลดไปตั้ง90 บาท แล้วก็เลยแบบซื้อมาตุนไว้เพราะแบบว่าอันเก่ามันก็ใกล้แห้งแล้ว เพราะว่าเราก็ใช้นานแล้วตั้งแต่แกะกล่องเขานู่นเงี้ยค่ะ ซึ่งมัน work มากสำหรับจุ๊บจุ๊บก็เลยไปซื้อมาเก็บไว้อีกหนึ่งแท่ง 400 บาทลดไป 90 ภูมิใจ <laughs> ได้ซื้อของลด บางทีไปเดินที่วัตสันมันไม่ลดเราก็ยังไม่ซื้อนะ เพราะว่ามันก็ยังไม่จำเป็นมันยังไม่ได้หมดอะไรเงี้ย วันนั้นไปประตูน้ำค่ะ ไปประตูน้ำเพื่อที่จะไปซื้อแปรงที่ร้านเมจิก อันนี้ได้แปรงเขียนอายไลเนอร์มาค่ะ เป็นแปรงอายไลเนอร์อันเล็กๆสำหรับเป็นหัวพู่กันน้อยๆ ใช้เขียนเจลอายไลเนอร์ค่ะ เขียนแบบเส้นเล็กๆมากๆ แล้วก็ตวัดหางอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่อยากได้แปรงเล็ก อันนี้ไม่ได้ซื้อค่ะ พอดี คุณพี่ที่ร้านเขาใจดีมากเขาให้เรามา เพราะว่าเราบอกว่าเรามาแนะนำคนอื่นว่าแปรงเขาใช้ดีแล้วจุ๊บก็ใช้อยู่แบบหลายเบอร์มีเยอะเกือบทุกเบอร์ของเขาเขาก็เลยแบบไม่เป็นไรพี่แถมให้อันนี้ ก็เลยได้มาฟรีคุณภาพโอเคค่ะ วันก่อนลองทำ how to แล้วก็ใช้เขียนไว้แล้วก็รู้สึกว่ามันดี แล้วก็วันนั้นที่ร้านเมจิกก็ได้แป้งไอ้พัฟแป้งมาอีก2อันค่ะ อันเล็กๆแบบนี้ อันนี้เป็นพัฟของแป้งฝุ่นค่ะ มันจะมีแยก พัฟแป้งฝุ่นกับแป้ง two way เวลาซื้อต้องถามเขาดีๆนะ แต่ว่าอันนี้เป็นของแป้งฝุ่นก็คือใช้กับแป้งฝุ่นได้เลย จุ๊บก็ รู้สึกว่ามันคุณภาพดีแล้วจุ๊บก็ไม่ค่อยซักอะใช้แล้วก็ทิ้งเลย อันนี้มันประมาณแค่30 บาท หรือว่าคู่หนึ่ง50อะไรประมาณนี้ ซึ่งมันราคาถูกมากๆ เราก็เลยซื้อมาเก็บไว้นะคะ แต่อันเก่าก็ยังมีก็ยังใช้อยู่ โอเค ถัดไปที่ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผม ไม่ใช่บำรุงผมแต่เป็นที่คาดผม <laughs> อันนี้เป็นกูดดี้ค่ะ เป็นที่คาดผม อันนี้3อันซื้อจากพารากอนค่ะ 3อันราคา295 บาทใช่ละ ก็คือหมู่นี้ไปออกกำลังกายบ่อยค่ะ ก็คืออยากได้ที่คาดผมที่มันแบบเปิดหน้าผากขึ้นไป แล้วก็แบบแนวว่าซับเหงื่อได้นิดหน่อย ก็คือจะเป็นแบบนี้ ก็คืออันนึงมันจะมี3อัน มีน้ำตาลเข้ม น้ำตาลอ่อน แล้วก็สีออกเหลืองๆอะไรประมาณนี้ ก็คือของกูดดี้นี้คุณภาพเขาดีอะค่ะ ก็คือถึงแม้ว่าราคามันจะแพงนิดนึง แต่ว่าใช้ได้นานมากๆ ถ้าเก็บดีๆ แล้วก็อันนี้มันซักทำความสะอาดได้ เราไปออกกำลังกายก็ กลับมาซักแป๊บเดียวก็แห้งค่ะ แล้วก็ที่สำคัญสำหรับจุ๊บเลยคือหัวจุ๊บอะโตมากอะ คือหัวโตทั้งบ้านเงี้ย อย่างแจ็คเนี่ยหาซื้อหมวกยากมาก แต่อันเนี้ย มันยืดได้เยอะมากเลย แล้วมันก็ไม่รัด หัวเลยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้สึกปวดหัวเวลาใส่ เพราะฉะนั้นไปลอง อันนี้จุ๊บไปลองก่อนรู้สึกมัน work ก็เลยซื้อมา เป็นหน้าตาแบบนี้ ได้ลดนิดหน่อยค่ะ บัตรแพลตินัม โอเค ต่อไปเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ บำรุงผิว ตัวนี้เป็น Jergens Soothing Aloe Relief ค่ะ ก็คือตัวนี้จะเป็นสูตรที่ผสมอะโลเวล่าแล้วก็ยูคาลิปตัสค่ะ คือจุ๊บติดใจสูตรนี้มากที่สุด เพราะว่าจุ๊บใช้มาหลายสูตร มีทั้ง Original Scent แล้วก็สำหรับ skin ที่ แพ้ง่ายอะค่ะ ตัวรุ่นของที่แพ้ง่ายที่มันเป็นสีส้มๆตรงเนี้ย Original Scent โอเคนะ จุ๊บชอบ แล้วก็ตัวสำหรับผิวแพ้ง่ายเนี่ย จุ๊บรู้สึกว่ามันเหนียวไปนิดนึง แล้วก็มันไม่มีน้ำหอมไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะคะ ตัวนั้นสำหรับแพ้ง่ายจริงๆ แต่ว่ารู้สึกว่ามันเหนียวไปสำหรับจุ๊บและสำหรับอากาศเมืองไทย ซึ่งมัน เหนอะหนะมาก จุ๊บก็เลยเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ ซึ่งจากลองก่อนแล้วรู้สึกมัน work ก็เลยใช้ตาม ซึ่งตัวเนี้ยเนื้อเขาจะเบากว่าตัว Original Scent ถ้าเกิดใครไม่เคยลอง มันเบากว่า แล้วก็เวลาทาจะรู้สึกเย็นๆนิดนึง เหมือนกับว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอะ อะโลเวราว่านหางจระเข้อะไรเงี้ย ยูคาลิปตัส ซึ่งแบบทาแล้วช่วยให้แบบเขาเขียนว่าจะมีแบบ cooling effect ก็คือทำให้รู้สึกเย็นนิดหน่อย แล้วก็ทำให้ผิวรู้สึกสดชื่น ก็เลยไปซื้อมา อีกตัวนึงค่ะ อันนี้ได้มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกันที่วิลล่า ตัวนี้เป็น Dove Clear Touch ก็คือจุ๊บจะใช้ เป็นสเปรย์ค่ะ ระงับกลิ่นกาย แล้วก็ระงับเหงื่อเวลาไปออกกำลังกาย เพราะว่ามันจะช่วยเราไม่ให้มันมีเหงื่อออกอย่างเงี้ยมันดูน่าเกลียดไม่สวยงาม ตัวนี้เป็น Clear Touch ของ Dove ค่ะ ที่สำคัญเลยคือจุ๊บใช้แล้วไม่แพ้ จุ๊บใช้หลายตัวแล้วแพ้มาก แต่ตัวนี้ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็มันเป็น Clear Touch ก็คือเวลามันโดนเสื้อผ้าสีดำมันจะไม่เป็นวงขาวอะค่ะ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องเขย่าเขาให้มันแบบดีๆก่อนแล้วค่อยแบบฉีดตั้งไกลๆแล้วก็ฉีดอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าคุณแบบเขย่าไม่ค่อยดีอะแล้วแบบฉีดไปมันก็มีผงแป้งออกมาบ้างเหมือนกัน ซึ่งเคยเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบมาบอกว่าจริงๆเราต้องเขย่าดีๆ Clear Touch ค่ะ Anti White Marks ก็คือไม่ก่อให้เกิดคราบขาวบนเสื้อสีดำ โอเคหมดแล้วต่อไปเป็นเครื่องแต่งตัวบ้าง กระโปรงค่ะ ตัวนี้วันนั้นไปร้านเพื่อนเขาขายแบบเหมือนของเกาหลีอย่างเงี้ย ได้กระโปรงตัวนี้มา ตัวนี้เป็นกระโปรงสแปนเด็กขายาวประมาณเข่า ถ้าดูใกล้ๆจะเห็นว่ามันเป็นเลื่อมสีนม แต่ว่าเลื่อมนมแต่ว่าเป็นสีทองค่ะ คือตัวจูเองเป็นคนที่ชอบเลื่อมมาก แล้วก็ชอบกระโปรงสแปนเด็กมาก ตัวนี้มันก็เลย โอเค ชอบอะไรประมาณเนี้ย ก็คือจะเป็นเลื่อมสีทอง ทรงธรรมดาค่ะ เป็นแบบยืดๆ สวยดีก็เลยซื้อมาตัวต่อไปค่ะ ไม่ได้ซื้อวันเดียวนะ อันนี้ซื้อหลายวัน อย่าคิดว่ามีเงินเยอะซื้อทุ่มทุนวันเดียวไม่ใช่ คือแบบซื้อหลายวัน ตัวต่อไปเป็น jegging ค่ะ jegging คืออะไร jegging คือจีนส์ผสมเลกกิ้ง ซึ่งของจุ๊บที่ซื้อมาเนี่ยมันไม่มีซิปค่ะ ก็คือแบบมันจะดึงขึ้นมาใส่ง่ายๆเลย แล้วแบบจุ๊บชอบตรงที่มันยืดหยุ่นสบายกว่ายีนธรรมดา แล้วก็มันจะไม่มีเนื้อปิ้นๆตรงหลังเอวอะเพราะว่ามันจะดึงขึ้นมาแบบเหมือนคล้ายๆเลกกิ้งเลยอย่างเงี้ย ผ้ามันจะเนื้อหนาหน่อยค่ะ เป็นคล้ายๆยีน ตัวนี้เป็นสีเทา ประมาณนี้ ขาเป็น skinny denim ธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ เป็นขาลีบธรรมดา แล้วก็เป็นสีเทาค่ะ ข้างหลังจะเป็นกระเป๋าเหมือนกางเกงยีนเลยค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็มีเย็บๆ ใส่ง่ายใส่สบายค่ะ ตัวนี้เป็นเป้าหลอกนะคะ ไม่มีซิปใดๆ แล้วก็กระเป๋าหลอกเหมือนกัน แต่ว่า ยางยืดอย่างนี้ อันนี้เป็นไซส์ free size ค่ะ ตัวนี้ได้มาจากประตูน้ำวันนั้นไปซื้อแปรงเมจิกได้มาตัวนี้ 400 มั้งค่ะ จำไม่ได้ไม่แน่ใจ แต่กระโปรงอันนี้จะประมาณ 700 ประมาณนั้น อีกตัวหนึ่งค่ะ เป็น jegging เหมือนกันได้มาพร้อมกันค่ะ ตัวนี้เป็น jegging ลายเสือดาว ดูใกล้ๆ เสือดาว เราชอบเสือดาวมาก อันนี้ก็จะเป็นผ้ายืดค่ะ ใส่สบาย ลักษณะเหมือนตัวเมื่อกี้เพียงแค่ว่าเป็นลายเสือดาว แล้วก็จะมี detail ตรงกระเป๋า ตรงนี้จะมีเพชร รดๆขาลีบ ขาเดฟธรรมดา ใส่มาแล้วครั้งหนึ่ง ใส่สบายดีค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันกระชับดีชอบ อันนี้เป็น free size ค่ะ ตัวนี้จะแพงกว่าตัวนู้นตัวนี้รู้สึกจะ700มั้ง เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นผ้าทอพิเศษอะไรสักสิ่งหนึ่งก็ไม่รู้ว่าซึ่งแบบเหรอก็ได้อะแต่ฉันชอบเสือดาวก็แบบแพงหน่อยฉันก็ทุ่มทุน แต่ชอบเสือดาวค่ะ ใส่สบายดี โอเคเกือบหมดแล้วค่ะ อีกอย่างหนึ่งเป็นรองเท้า คือวันนั้นเราไปพารากอนแล้วเราก็ ไปเจอรองเท้ามันลด 50% ค่ะ อาจจะดูไม่ออกว่ายี่ห้ออะไรใช่ไหม เป็นแผนกรองเท้าที่พารากอนค่ะ ตัวนี้เป็น Steve Madden ค่ะ Steve Madden เป็น แบรนด์หนึ่ง ซึ่งแบบไซส์มันจะออกแนวของอเมริกาอะไรเงี้ย ซึ่งเราเท้าใหญ่เราต้องใส่แบรนด์ประมาณนี้ ถ้าเราไปใส่แบรนด์ไทยแบรนด์เกาหลีใส่ไม่ได้เท้าเราใหญ่มากประมาณเบอร์ 41 ซึ่งใหญ่จริงๆ อันนี้เป็นเบอร์ 10 ซึ่งมีเราดีใจมากเราพุ่งเข้าไปแล้วเราบอกเขาว่ามีเบอร์ 10เหรอคะ ขอลองหน่อยได้ไหมคะ ใส่ได้กรี๊ดก็เลยซื้อมาเลย มันลด 50% เดี๋ยวหยิบให้ดู หน้าตาเป็นแบบนี้ ปึ้งขอโทษเราเข้ามาเอาขึ้นมาข้างบนเป็น Steve Madden เป็น ใส่ไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะ เป็น เลื่อม เป็นแฟลตธรรมดาส้นแบนแล้วก็มีเลื่อมแวบๆแวบๆวิบๆซึ่งแบบชอบมากอ่ะเราชอบเลื่อมไงดูมันแวบๆน่ารัก แล้วก็มันใหญ่จริงๆนะดูดิ เบอร์ 10 ใหญ่มากแต่ว่าเราใส่ได้เราดีใจ มันลดจาก 3,900 เหลือ 1,900 อะไรประมาณนี้ก็รู้นะว่ามันแพงสำหรับรองเท้าแฟลตแต่แบบ เขาใส่แบบธรรมดาไม่ได้อะเขาใส่ไซส์ธรรมดาไม่ได้ซึ่งแบบพอมีเขาก็รีบตะครุบซื้อเลยเงี้ยถึงแม้จะต้องทุ่มทุนสร้างกระเป๋าแห้งไม่มีอะไรกินก็ตามแต่ว่าแบบมันซื้อได้อะมันใส่ได้รีบซื้อ แล้วก็ที่ซื้อมาอีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้ค่ะที่แปะอยู่ข้างหลัง เห็นไหมคะก็คือจะเป็นตัวสกอร์ค่ะตัวกันรองเท้ากัดตัวนี้เป็นตัวบางค่ะสำหรับคนที่รองเท้าพอดีไม่ได้หลวมค่ะถ้าเกิดใส่แบบหนาเนี่ยมันอาจจะคับไปตัวนี้บาง heel grip ธรรมดาค่ะกันกัดแปะสองข้างตัวนี้ราคา90 บาท แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งไว้ใส่ที่พื้นค่ะตัวนี้เป็น Air Pillow ก็คือใส่ไปที่พื้นรองเท้าเลยอะค่ะก็คือจะช่วยทำให้รองเท้าแฟลตของคุณนุ่มนิ่มมากขึ้นเวลาใส่สบายมากขึ้นถ้าเกิดพื้นอันไหนมันแข็งค่ะตัวนี้เป็นของสกอร์เหมือนกันราคา110 บาท ก็ซื้อมาค่ะแล้วก็มาตัดตาม มันจะมีเบอร์ตัดตามเบอร์รองเท้าของคุณประมาณนี้ค่ะแล้วก็ เอาใส่เข้าไป อย่างนี้ ใส่ให้ดูเลย มันก็จะได้แบบประมาณนี้ค่ะก็คือจะแบบทำให้ข้างในมันนิ่มขึ้น รู้สึกเดินสบายมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะอันนี้คือผลิตภัณฑ์สกอร์ตัวใหม่ที่จุ๊บลองแล้วก็มาแนะนำให้ดูเผื่อใครมีปัญหาเกี่ยวกับรองเท้าที่มีอยู่การใส่รองเท้าแล้วเจ็บใส่แล้วไม่นุ่มอะไรประมาณนี้ก็ลองไปเดินดูเขามีผลิตภัณฑ์แปลกใหม่มากมาย มีคนแนะนำมาที่บูธมีนะแต่ว่าที่บูธเนี่ยของเขาน้อยกว่าสกอร์ยังไงคุณลองไปดูสกอร์ดูมันก็ไม่ได้แพงมากแล้วก็โอเค โอเค หมดละค่ะสำหรับวิดีโอแกะกล่องวันนี้ ไปเที่ยว Songkran ยังไงสนุกยังไงเล่ากันมาบ้างนะคะ แล้วก็ช้อปปิ้งกันหรือเปล่า Songkran ได้อะไรมาบอกกันบ้างเนาะยังไงเจอกันคลิปหน้าเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมค่ะ คลิปหน้าอาจจะเป็น how to นะแล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย